ขอแสดงความยินดีกับคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงค่ะสำหรับนักร้องหนุ่มชื่อดังเจ้าของซิงเกิลฮิตเอาใจคนรักเมีย Happy Wife Happy Life อย่างเป้ วงมายด์หรือว่าเป้บดินทร์เจริญราษฎร์ออกมาประกาศว่าภรรยาคนสวยอย่างกรสิภูตาที่เพิ่งจะเข้าสู่ประตูวิวาห์เมื่อเดือนพฤศจิกายนได้ตั้งท้องลูกคนแรกเป็นที่เรียบร้อยและล่าสุดนี้เป็นเรื่องน่ายินดีมากๆเลยละค่ะเพราะว่าภรรยาของหนุ่มเป้นั้นมีข่าวดีค่ะโดยเจ้าตัวออกมาโพสต์หนึ่งร่างกายกับหัวใจ3ดวงหนุ่มเป้ติดแฮชแท็กเป้ วงมายด์แฮชแท็กกรสิภูตาดีใจขั้นสุดในทายาทเป็นฝาแฝดค่ะล่าสุดนี้หนุ่มเป้ วงมายด์ออกมาโพสต์รูปภาพคู่กับภรรยาพร้อมภาพอัลตราซาวด์ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวค่ะพร้อมระบุว่าตั้งแต่วันแรกที่เราทั้งคู่เลือกจะปรึกษาคุณหมอในเรื่องการทำเด็กหลอดแก้วเราทั้งคู่ก็ตั้งใจเต็มที่เปลี่ยนแปลงการใช้ชีวิตอาหารการกินทั้งหมดเพื่อที่จะทำให้เด็กหลอดแก้วครั้งนี้นั้นประสบความสำเร็จจนถึงวันนี้การทำฝังตัวอ่อนกลับเข้าไปในมดลูกน้องกรเราตัดสินใจเลือกฝังไป2ตัวอ่อนเพื่อในกรณีที่มีคนใดคนหนึ่งไปต่อไม่ไหวอย่างน้อยเราก็ยังจะมีอีกคนที่ยังอยู่รอดเราเฝ้ารอทนุถนอมทำในทุกวิถีทางให้ตัวอ่อนทั้งคู่ปลอดภัยแต่สุดท้ายก็ไม่มีอะไรจะยิ่งใหญ่ไปกว่าธรรมชาติผลการอัลตราซาวด์ได้บอกเราว่ามีตัวอ่อน1ตัวที่ฝ่อไปเหลือแค่1ตัวอ่อนเท่านั้นเอาจริงๆตอนนั้นเนี่ยทั้งผมทั้งน้องกรเสียใจมากเพราะเราอยากให้ทั้งสองคนนั้นรอดแต่ว่าอีกใจก็คิดว่าอย่างน้อยก็ยังเหลืออีกคนเราต้องตั้งใจให้มากขึ้นเพื่อจะรักษาเขาไว้ให้ได้วันเวลาผ่านไปอย่างเชื่องช้าจนถึงวันที่คุณหมอนั้นนัดไปอัลตราซาวด์อีกครั้งแล้วธรรมชาติก็สร้างปาฏิหาริย์ให้กับครอบครัวของเราเหมือนจะมีการแบ่งตัวนะครับเสียงของคุณหมอเจ้าของเคสผมกับน้องกรตื่นเต้นแววตาเป็นประกายและเต็มไปด้วยความหวังใช่ครับในการฝังตัวอ่อนครั้งแรกมีตัวอ่อนเพียงแค่1ตัวฝ่อไปแต่ไม่นานตัวอ่อนที่ยังอยู่รอดก็ทำการแบ่งตัวกลายเป็น2เซลล์กลายเป็น identical twin หรือว่าแฝดแท้นั่นเองซึ่งเกิดขึ้นได้ยากมากเมื่อสืบค้นกลับไปจึงได้รู้ว่าคุณยายทวดของผมเคยมีแฝดทำให้พันธุกรรมแฝดนั้นตกลงมาอยู่ในรุ่นลูกของผมใช่ครับทุกคนตอนนี้บ้านของเรากำลังจะต้อนรับการมาของลูกทั้งสองคนและบางทีตัวอ่อนที่ฝ่อไปนั้นอาจจะตีตัวกลับมาเกิดในครรภ์เดิมแต่จะด้วยเหตุผลใดๆก็ตามผมและน้องกรอยากจะแจ้งให้ทุกคนทราบพร้อมกันว่าเราได้ลูกแฝดนะครับว่าแต่จะชายหรือหญิงนับได้ว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆค่ะทางทีมงานต้องขอแสดงความยินดีกับคุณพ่อคุณแม่ด้วยค่ะ